สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาแชร์ให้เพื่อนฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เพาะเห็ดขายนี่แหละนะครับ หลายๆคนอยากเพาะเห็ดแต่ว่า ก็ไม่รู้พอเพาะแล้วได้ดอกออกมาก็จะไปขายใครนะครับ วันนี้ก็เลยจะ มาคุยให้ฟังเรื่องวิธีการเทคนิคนะครับ คือเพาะเห็ดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะขายที่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของผมเองเมื่อสิบปีก่อนนะครับสิบปีก่อนก็รับก้อนเห็ดมาเปิดนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่ได้ทำเองเลยหรอก ก็ทำออกมาปุ๊บเห็ดออกปุ๊บเราก็ไม่ได้ติดต่อแม่ค้า เพราะว่าเคยไปติดต่อก่อนหน้านั้นแล้ว เขาบอกว่าเออ เดี๋ยวมีเห็ดเมื่อไหร่ค่อยมาหาเขาอ่าแล้วทีนี้พอเห็ดเราใกล้จะออก เราก็ ไปถามเขาอีกทีว่ายังรับอยู่ไหม เขาก็บอกโอเค เอามา เราเห็ดชุดแรกก็ได้เห็ดไปสามโลนะครับ สวยๆเลย แพ็คไปอย่างดีนะครับ หิ้วไปตลาดไปหาเขา ตลาดเขาประมาณตีสองเราก็ไปเลยตีสองตีสามไปแล้วหิ้วเห็ดไปแล้วไปถึงปุ๊บเขาก็บอกว่าเห็ดเขามีแล้วเห็ดเห็ดเขาไปเอามาแล้วเขาบอกว่าเราไม่บอกก่อนว่าจะมาวันนี้แม่ค้าก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวจะรับไว้ให้ถึงเขามีเห็ดแล้วก็ตามนะครับเขาบอกเดี๋ยวเขาให้โลนึงสามสิบห้าบาทนะครับสามโลก็ได้ได้มาร้อยหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับก็หลังจากนั้นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณตัวเองเลยนะครับผมก็ปฏิญาณเลยว่าไม่เอาละไม่ส่งแล้วแม่ค้าเลิกขายนะครับเพราะว่าสามสิบห้าบาทเนี่ยถ้าคิดถัวเฉลี่ยค่าก้อนแล้วการออกดอกจนเก็บหมดอายุเนี่ยมันไม่มีกำไรครับ มันเกือบจะไม่ได้ทุนเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาพอเห็ดออกดอกปุ๊บ ผมก็ตะเวนเลยเอาเห็ดใส่ถุงตะเวนไปกับแฟนนะครับ ก็ไปส่งแล้วก็ไปนั่งด้วยกันนั่นแหละก็ทำถุงละยี่สิบบาทก็ทีแรกทำ สามขีดนะครับโอ้โหเห็ดเยอะเลยถุงหนึ่งสามขีดขายยี่สิบบาท แล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็ ค่อยปรับไปนะครับอย่างเห็ดภูฐานแล้วก็ทำสองขีดครึ่งก็โลแปดสิบ ตอนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นโลเก้าสิบ ร้อยนะครับก็ตกโลละร้อยบาทแล้วตอนนี้เราก็ปรับขึ้นตามสภาวะเงินเฟ้อครับก๋วยเตี๋ยวยังจากสามสิบเป็นสี่สิบแล้วเลยเดี๋ยวนี้เราก็ขึ้นราคาเห็ดไปโดยปริยายแต่เราก็ เอาของดีนะครับไปขายเขาก็คือเป็นเห็ดที่เก็บสดนะครับแล้วก็ ใหม่ๆดอกเล็กๆนะครับ ลูกค้าก็ไม่ตินะลูกค้าก็ไม่ไม่ไม่ติก็คือว่า บางคนกลัวนะครับกลัวว่าจะขายไม่ได้ ก็ไปขายถูกๆไปแข่งราคากัน นะครับทำให้สุดท้ายนะครับมันไม่มีกำไรก็เลยต้องเลิกไปนะครับ ผมจะบอกว่าคนที่ทำใหม่นะครับคนที่เริ่มทำเห็ดนะครับเราก็เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กนี่แหละนะครับ ลองมองดูในฟาร์มผมเนี่ยขนาดธุรกิจ เอส เอ็ม อี เล็กๆเนี่ยนะเพื่อนๆลองมองนะผมจะคิดให้คร่าวๆนะตู้เย็นสองใบนี่ก็เกือบห้าหมื่นนะเครื่องอัดนู่นก็สามหมื่นกว่าละ นี่ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่ละแปดหมื่นกว่าเครื่องนี้อีกสองหมื่นกว่าแสนนึงแล้วนะ เนี่ยธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะเสร็จแล้วตะแกรงเนี่ยตะแกรงแต่ก่อนใบละร้อย ตะแกรงผมมีสามร้อยใบก็สามหมื่นแล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆดูดินี่มันแสนกว่าแล้วนะยังไม่ได้รวมพวกเนี้ยพวกโรงเรือน ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ชั้นวางก้อน การเทปูนหลังคาเสาเหล็กทั้งหลายแหล่เนี่ย ผมว่า ทั้งหมดถ้ามองดูดิ น่าจะตกเป็นล้านเหมือนกันนะต้องใช้เงินเป็นล้านเหมือนกันนะ เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้น เราลองคิดดูง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราลงทุนเงินล้านเนี่ย มันจะได้เงินทุนไอ้ไอ้กำไรเนี่ยกลับคืนเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เขาเรียกว่าหนึ่ง ไม่ไม่หน้าด้านพอใจไม่สู้พอแล้วแบบเหมือนนักมวยอ่ะเราขึ้นไปชกอ่ะแต่โดนเขาชกชกชกแล้วก็ก็ล้มแล้วเราก็ไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้อีกเราก็ แพ้แพ้แล้วสุดท้ายทำไง ก็คือขาดทุนไงครับขาดทุนเนี่ยของก็ขายขายขายลดราคาไปสุดท้ายก็ไปไม่รอดเพราะฉะนั้นการทำเห็ดนะครับก่อนที่จะกระโจนเข้ามานะครับก่อนที่จะตัดสินใจจะทำเนี่ยจริงๆแล้วคุณต้องคิดซะก่อนว่าคุณจะต้องไปให้มันตลอดรอดฝั่งไม่ใช่ว่าเอ้ยทำดูก่อนทำดูก่อนทำดูก่อนนี่คือใช้เงินทั้งนั้นนะครับใช้เงินแม้เราจะลงทุนเพียงเล็กน้อยนะครับเราก็ต้องใช้ทั้งแรงทั้งเวลา ทั้งเงินทุนเอามาลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ดีนะครับใครที่จะทำนะครับคือคิดว่ากูต้องไปรอดอ่ะกูจะทำกูจะอยู่ในอาชีพนี้ไปให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสู้นะครับมันก็มีโอกาสรอดแต่ถ้าคุณแบบยึกยึกยักยักเดิน step จะเข้าไปชกก็ไม่ชกเดินหน้าถอยหลังอยู่งี้รับประกันได้คุณเสียเงินฟรีนะครับเพราะฉะนั้น ผมบอกแนวทางธุรกิจขนาดเล็กให้ว่าต้องทำไงผมทำมาสิบปีแล้วผมก็ เอส เอ็ม อี เหมือนกันก็ขนาดเล็กเหมือนกันแต่ผมอยู่รอดอันดับแรกนะครับถ้าเกิดว่าคุณผลิตได้น้อยอย่างของผมเนี่ยมีแรงงานสองคนนะครับอาจจะมีลูกช่วยบ้างในวันหยุดนะครับ ผมผลิตได้ไม่เยอะหรอกผมทำได้วันหนึ่งเจ็ดร้อยแต่เขาไม่ได้ทำทุกวันอาจจะสองสามวันทำทีเจ็ดร้อยสองสามวันทีเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยทำได้แค่นี้ครับ พอทำได้แค่นี้มันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่มีดอกเยอะ พอไม่มีดอกเยอะแล้วเกิดอะไรอีกตามมาก็คือไม่มีรายได้เยอะเพราะฉะนั้นเราจะไปแข่งกับเจ้าใหญ่ๆที่มันเป็น ไซส์ L ไซส์ M อะไรอย่างเงี้ยเราไซส์ S เนี่ยเราต้องเอาอะไรไปสู้ เราต้องเอาเขาเรียกอะไร added value มูลค่าของสินค้าไปสู้มูลค่าของสินค้าคืออะไรก็คือดอกเห็ดของเราเนี่ย เราเก็บเนี่ยปุ๊บต้องดูขนาด ดูความสดความสวยนะครับเราต้องเลือกตัดแต่งให้ดีนะครับเขาขายส่งโลนึงสี่สิบห้าสิบแต่เราขายโลนึงแปดสิบเก้าสิบร้อยอย่างเงี้ยเราจะได้ตรงนี้ขึ้นมาเขาขายสองโลเราขายโลนึงนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ฟาร์มขนาดเล็กจะเอาตัวนี้เข้าไปสู้กับฟาร์มขนาดใหญ่ได้นะครับส่วนข้อต่อมานอกจาก added value หรือความคุ้มค่าของสินค้าแล้วนะครับเรายังต้องจัดการกับเรื่อง loss เรื่อง loss ก็คือการเสียหายในกระบวนการนะครับก้อนเห็ดเนี่ยเราผลิตออกมาเนี่ยสมมุติเนี่ยเพื่อนๆลองมองดูนะเนี่ยถ้ามองดูก้อนเห็ดในฟาร์มผมเนี่ย เยอะแยะมากเลยนะครับนี่เป็นของที่ลูกค้าสั่งทั้งนั้นเป็นหมื่นๆก้อนนะครับหมื่นก้อนเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันเสียนะครับหนึ่งเราก็จะไม่ทันออเดอร์ลูกค้าสองต้นทุนที่เราคิดว่ามันควบคุมได้ budget ที่เรามีอยู่เราจะต้องมาทำใหม่อีกอีกครั้งหนึ่งต้องลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเลยเราควรควบคุมต้นทุนให้ได้ตั้งแต่แรกก็คือป้องกันการสูญเสียทุกขั้นตอนนะครับ แล้วการป้องกันการสูญเสียมันจะทำยังไงได้นะครับอันดับแรกก็คือต้องศึกษาเยอะๆต้องเรียนรู้เยอะๆนะครับมันปฏิบัติเสมอๆจดจำสังเกตนะครับคอยดูอยู่ตลอดเวลาเออขั้นตอนนี้ทำอย่างนี้จดไว้อ่าแล้วพอมันเกิดมีการเสียปุ๊บเราจะได้ย้อนกลับไปดูอ๋อเราทำแตกต่างจากขั้นตอนเดิมอย่างไรบ้างเราเปลี่ยนกระบวนการอย่างไรบ้างระยะเวลาเป็นยังไงบ้างนะครับทุกอย่างนะฮะมันจะต้องมีการจดบันทึกแล้วต้องเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็สงสัยเก่งเอ๊ะทำไมทำแบบนี้ออกมาเป็นแบบนี้ทำไมอย่างนี้มันอย่างนี้สุดท้ายนะครับถ้าอยากให้ไปรอดจริงๆนะครับควรมีพี่เลี้ยงนะครับถ้าคุณ ไม่สามารถ ที่จะเรียกอะไรไม่สามารถที่เอาประสบการณ์ตัวเองอะรอรอใช้ประสบการณ์ตัวเองได้นะครับคุณก็ต้องใช้ประสบการณ์คนอื่นนะครับคุณอาจจะต้องเสีย ค่าใช้จ่ายเป็นค่าอบรมหรือว่าเป็นค่าที่ปรึกษานะครับอาจจะจำเป็นต้องยอมตัวนี้เพื่ออะไรเพื่อเป็นการ save cost ในเรื่อง การเสียระหว่างทางหรือ loss หรือปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น สมมติว่าเสีย หนึ่งพัน ก้อน เป็นเงิน สี่พัน บาทอ่ะสมมติต้นทุนก้อนละสี่บาทเป็นเงิน สี่พัน บาทแต่ถ้าคุณเอา สี่พัน บาทเนี่ย คุณไปจ้างเขาคุณแก้ปัญหาสำเร็จภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ คุณก็สามารถ save cost ตรงนั้นไปได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่จ้างใครเลยฉันจะค่อยๆแก้ปัญหาของฉันไปแต่ว่าการแก้ปัญหาของเห็ดเนี่ยมันจะมีกระบวนการทำเห็ดเพิ่มขึ้นคืออันที่เสียก็เสียไปแต่ก็ทำอันใหม่ต่อมาต่อมาต่อมาโดยที่ยังแก้อันที่เสียไม่ได้นะครับพอยังแก้อันที่เสียไม่ได้ปุ๊บ cost ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 ต้นทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ยังไม่ทันแก้ได้แต่ก็ยังผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุน ความเสียหายมูลค่ามันจะเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น ข้อสุดท้ายเลยที่ผมจะฝากเอาไว้นะครับ คนที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ คุณหนึ่งต้องลงทุนกับความรู้ให้มากๆนะครับ สอง คุณต้อง เพิ่มมูลค่าสินค้าให้ได้ เพราะว่าคุณผลิตมากๆเหมือนเจ้าใหญ่ไม่ได้นะครับ อันที่สามนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดคุณควรจะต้อง ไปลงตลาดเองบ้าง ไม่ใช่ส่งแม่ค้าอย่างเดียว เพราะถ้าคุณส่งแม่ค้าอย่างเดียวนะครับ ราคาเห็ดที่ได้นะครับ มันจะจวนจวนเจียนเขาเรียกว่าเหลือน้อยนะครับ ข้อสุดท้ายของสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง อย่าขายดีจนเจ๊งนะครับ ขายดีจนเจ๊งคืออะไร ก็คือว่าคุณไม่ทำบัญชี คุณไปเอาเงินอนาคตมาใช้ สมมติว่าคุณขายก้อนไป ก้อนละแปดบาท หนึ่งหมื่นก้อนเป็นเงินแปดหมื่นบาท คุณก็คิดในใจนะ คิดแล้วว่าเออเนี่ยนะแปดหมื่นนี่ของฉันหมดเลย มันก็ใช่นะ แต่คุณไม่คิดต้นทุน คุณก็ใช้เอาเงินไปใช้ทางนู้นทางนี้ทางนู้นนี้ คุณไม่ได้แยกบัญชี ไม่ได้คิดว่าเออเงินนี้ของเห็ดเงินนี้เออไป ให้ลูกนะ เงินนี้ซื้อกินนะ เงินนี้ค่าเติมน้ำมันนะ มันจะต้องแยกบัญชีครับ เพื่อจะได้รู้ที่มาของเงิน เพราะว่า แปดหมื่น บาทไม่ใช่ไม่ใช่กำไรนะครับ มันก็คือต้นทุนบวกกำไร เพราะฉะนั้นคุณต้องหักไปก่อนเหลือ สี่หมื่น คุณไปจ่ายอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าพอคุณได้ แปดหมื่น คุณจะใช้ไป หกหมื่น อย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันเกินต้นทุน พอเกินต้นทุนปุ๊บ เวลาพอคุณขายดีๆปุ๊บขี้เลื่อยหมดไวคุณสั่งมา เอ้าเงินไม่พอเงินไปไหนหมด ไม่มีจ่ายค่าขี้เลื่อย อย่างนี้ก็ไม่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องบัญชีก็สำคัญนะครับ อย่าอย่าทำแบบว่าขายดีนะครับ ขายดิบขายดีแต่สุดท้ายเงินไม่เหลือ เพราะเราไม่เคยทำบัญชีเลยนะครับ เอาละครับ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ขอฝากไว้อีกนิดนึง ทิ้งท้ายนะครับ ทิ้งท้ายไว้สำหรับคนนะครับที่เริ่มทำฟาร์มนะครับทำฟาร์มเห็ดแล้วมีปัญหานะครับ อยากมีที่ปรึกษา หรือทำมานานแล้วแต่เกิดปัญหา และยังแก้ไม่ได้นะครับ อยากมีที่ปรึกษาพูดคุยนะครับ ก็ทางฟาร์มนะครับ ก็มีบริการนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้นะครับ แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าจะสมัครใน YouTube นี้นะครับ ก็สมัครได้ มันจะมีตัวที่เขียนคำว่าสมัครนะครับ ก็แอดไปนะครับ ค่าใช้จ่ายน่าจะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ มั้งต่อเดือนนะครับ ก็ สมัครไปได้ ก็คือจะมีช่องทางให้พูดคุยโทรศัพท์สอบถาม แล้วก็สอบถามปัญหาหาวิธีแก้ไขนะครับ ก็จะมีแชทไลน์คุยกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่ ไม่เป็นนะครับ สมัครทาง YouTube ไม่เป็นก็ โทรมาโทรมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้นะครับ ก็จะรับเป็นเดือนๆนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับ ให้สำหรับคนที่มีปัญหาและยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ โอเค ก็ฝากไว้นะครับ คลิปชุดนี้ก็คือ เอส เอ็ม อี ยังมีหวังนะครับ ที่จะเติบโตในอาชีพเพาะเห็ดได้นะครับ มันไม่ใช่จะไม่มีทางซะทีเดียวนะครับ ใจสู้เท่านั้นนะครับ โดนน็อกกี่ครั้งก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้นะครับ เพราะว่าผลอันหอมหวานที่มันจะเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดภายในหนึ่งถึงสองปีครับ อย่างน้อยๆคุณต้องผ่านไปถึงห้าปีขึ้นไปนะครับ ต่างๆ สิ่งต่างๆ คุณลงทุนไปหมดแล้ว คุณก็รอเก็บผลผลิตแค่นั้นเองนะครับ แต่ช่วงแรกเป็นช่วงการลงทุน เพราะฉะนั้นใจต้องสู้เงินต้องไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ